สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องหลอนๆครับ เรื่องที่ผมนำมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องของคุณโคมครับ โดยคุณโคมเนี่ยได้รับฟังมาจากคนในออฟฟิศอีกทีหนึ่งซึ่งเป็นหลายๆเหตุการณ์ที่คนในออฟฟิศเนี่ยมักจะเจอผู้หญิงเสื้อขาวปริศนา ที่ชอบออกมาปรากฏตัวให้เห็นจนทุกวันนี้เนี่ยยังหาคำตอบไม่ได้เลยครับว่าเธอเนี่ยคือใคร เรื่องนี้คุณโคมโทรมาเล่าที่รายการ The Ghost Radio ครับออกอากาศเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2567 ผมนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกแนวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์รายการที่โฟนอินเอาไว้ด้านล่าง เพื่อนๆสามารถกลับไปรับฟังกันแบบโฟนอินกันได้ครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า ผีในสถานีข่าว เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 3 เดือนที่ผ่านมานี่เองครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในออฟฟิศแห่งหนึ่งที่คุณโคมเนี่ย ได้รับการเล่าและก็ถ่ายทอดมาจากพี่ๆน้องๆในออฟฟิศอีกทีหนึ่งครับ เรื่องมีอยู่ว่า ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก 7 เดือนที่แล้ว คุณโคมได้เข้าไปทำงานที่สถานีข่าวแห่งหนึ่ง ขอไม่ระบุสถานที่นะครับ แต่ต้องขอบอกลักษณะสถานีคร่าวๆก่อน ซึ่งสถานีข่าวแห่งนี้เนี่ย คุณโคมบอกว่าถ้าเราขับรถไปตามถนนใหญ่ บริเวณรอบๆเนี่ยมันเป็นพื้นที่โล่งๆเลยครับ และมันจะต้องเลี้ยวเข้าไปในซอย สักประมาณ 50 เมตรก็จะถึง บริเวณรอบๆสถานีเนี่ยมันจะล้อมรอบด้วยตึกอพาร์ตเมนต์ครับ คุณโคมบอกว่าถ้าเรามองจากที่สูง หรือว่ามองมาจากตึกสูงๆเนี่ยเราจะเห็นสถานีข่าวแห่งนี้ชัดเจนเลย ซึ่งมันจะแตกต่างจากบ้านหลังอื่นชัดมากๆครับ ด้วยเรื่องของหลังคาหรือว่าดาดฟ้า พอเราเข้าไปที่สถานีเนี่ยก็จะเจอกับป้อมยามครับ จากตรงป้อมยามก็จะเป็นลานจอดรถลานที่ 1 ซึ่งลานจอดรถลานที่1เนี่ยก็จะสามารถเดินเข้าทางด้านหลังของสถานีได้ จากตรงนี้พอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ ก็จะเจอกับห้องน้ำหญิงแล้วก็ห้องน้ำชายครับ แล้วก็จะเป็นห้องควบคุมแผงไฟทั้งหมดของสถานี ก่อนที่จะเลี้ยวขวาไปเพื่อที่จะเดินเข้าตัวตึกนะครับ ซึ่งถ้าเราเดินจากด้านหลังเนี่ย เราเดินผ่านห้องควบคุมไฟเสร็จปุ๊บ เราจะเจอเหมือนกับบันไดครับ ซึ่งมันเป็นบันไดกึ่งสแตนครับ สแตนใหญ่ๆที่เหมือนกับสนามฟุตบอลนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นที่นั่งแบบเป็นขั้นๆ 1 2 3 4 อะไรแบบนี้ เพื่อที่จะเดินขึ้นไปชั้น2นะครับ พอผ่านตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นห้องทำงานของคุณโคม ทีนี้ย้อนกลับไปนิดนึง พอผ่านตรงลานจอดรถที่ 1 เราก็จะผ่านหน้าตึก แล้วก็เป็นลานจอดรถที่2ครับ ซึ่งเป็นลานใหญ่ พนักงานส่วนใหญ่ก็จะจอดรถกันบริเวณนี้ครับ แต่ที่สำคัญเลยก็คือ รอบๆของลานจอดรถที่2เนี่ย มันเป็นป่าครับ ซึ่งมันเป็นป่ารอบๆเต็มไปหมด แต่ว่ามันก็เป็นป่ารกร้างเฉยๆนะครับ และนี่ก็คือ detail คร่าวๆของออฟฟิศที่คุณโคมอธิบายมานะครับ ทีนี้คุณโคมก็ไปทำงานได้สักพักหนึ่งช่วงแรกๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอเข้าเดือนที่ 8 ครับ ก็เริ่มมีคนมาเล่าให้คุณโคมฟัง ว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วง 4 โมงเย็นครับ คือมันมีน้องผู้ประกาศข่าวคนหนึ่งเป็นผู้หญิง ตอนนั้นเนี่ยอ่านข่าวเสร็จปุ๊บก็เดินออกมาจากห้องสตูดิโอเพื่อที่จะกลับไปห้องทำงานของน้องเขา แล้วน้องเขาเนี่ยก็เดินผ่านบันไดที่เป็นลักษณะกึ่งสแตนที่เกริ่นไปเมื่อครู่ เขาเห็นว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งครับใส่เสื้อสีขาว ผมยาวประมาณประหลัง กำลังเดินไปที่ห้องทำงานของน้องเขา น้องเขาเลยก็ตะโกนถามครับคุณคุณ คุณยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ 4 โมงแล้วนะ ปรากฏว่า ผู้หญิงเสื้อขาวคนนั้นไม่ตอบครับ แล้วก็เดินเข้าไปในห้องห้องนั้น น้องผู้ประกาศข่าวเนี่ยก็เดินตามเข้าไปครับ เขาสงสัยว่าเป็นน้องในทีมหรือเปล่า เพราะว่าเป็นน้องในทีมเนี่ยเขาต้องรู้แล้วต้องมีการพูดคุยกันถูกไหมครับ แต่ผู้หญิงคนที่เดินเข้าไปในห้องเนี่ย เขาถามอะไรไปเธอก็ไม่ตอบครับ น้องที่ประกาศข่าวก็เลยเดินตามเข้าไป พอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ ปรากฏว่ามันไม่มีใครครับ มันว่างเปล่า ทั้งๆที่น้องเขาเนี่ยเดินห่างกันไม่เกิน10 กว่าก้าวเท่านั้นเอง และที่สำคัญเลยก็คือ ห้องห้องนั้นเนี่ยมันมี หิ้งพุทธรูปอยู่ด้วยครับ แต่ปรากฏว่าเปิดประตูเข้าไปเนี่ยไม่เจอใครเลย ทั้งๆที่ทางเข้าออกเนี่ยมันมีแค่ทางเดียวครับ ยังไงยังไงเนี่ยถ้าเป็นน้องในทีมเปิดไปก็ต้องเจอถูกไหมครับ แต่เนี่ยเปิดประตูไปปุ๊บไม่เจอใครเลยกลับว่างเปล่า จากนั้นผ่านไปได้ประมาณ 3 อาทิตย์ ก็มีคนมาเล่าให้คุณโคมฟังว่า ตอนนั้นคุณโคมเนี่ยกำลังอธิบายงานอยู่ มันมีคนคนหนึ่งครับกำลังมาเข้าเวร ด้วยความที่มันเป็นสถานีข่าวนะครับ มันก็ต้องมีทีมหนึ่งเนี่ยที่คอยเข้าเวรตลอด น้องคนนี้ก็มาเข้าเวรครับ มาตอนประมาณตี 4น้องคนนี้เขาก็ขับมอเตอร์ไซค์มา แล้วก็มาจอดที่ลานจอดรถที่ 1 จากนั้นก็เดินเข้ามาผ่านห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย แล้วก็ห้องควบคุมแผงไฟครับ ซึ่งประตูห้องควบคุมแผงไฟเนี่ยมันก็ใสๆนะครับ สามารถมองเห็นได้ทั้งหมดเลย ปรากฏว่าน้องเขาเห็นครับ เห็นเป็นผู้หญิงและก็ผู้ชายครับ ใส่เสื้อสีขาว ยืนอยู่ด้วยกัน2คู่ ซึ่งเท่ากับว่าน้องคนนั้นเนี่ยเขาเห็นถึง4คนด้วยกัน ซึ่งเอาจริงๆแล้วปกติห้องควบคุมเนี่ยจะไม่มีใครสามารถเข้าไปได้อยู่แล้วครับ จากนั้นน้องเขาก็เลยวิ่งหลบไปที่ห้องทำงานของคุณโคมครับ สติสตังตอนนั้นเนี่ยก็เตลิดไปหมด จนน้องเขาเนี่ยต้องรอเพื่อนมาเข้างานตอนตี 5ครับ ถึงจะเล่าเรื่องนี้ทั้งหมดให้เพื่อนฟัง ตอนนั้นคุณโคมเขาก็ถามคนที่มีหน้าที่ดูแลห้องนั้น เขาก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ ห้องห้องนั้นเนี่ยไม่มีใครอยู่ และปกติห้องนั้นจะต้องล็อกตลอดเวลา แล้วนี่ก็เป็นเรื่องที่2ครับที่คุณโคมเนี่ยได้ยินได้ฟังมา เรื่องที่3หลังจากออฟฟิศแห่งนี้ที่คุณโคมได้ทำงานมีการทำบุญใหญ่ครับวันนั้นก็มีผู้ประกาศข่าวท่านหนึ่งเลิกงานช่วง5 ทุ่ม พอเลิกงานกำลังจะกลับเนี่ยก็ต้องเดินผ่านบันไดที่เป็นกึ่งสแตนที่คุณโคมเนี่ยเกริ่นไปตอนแรกนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเวลา5 ทุ่มเนี่ยมันจะไม่มีใครอยู่แล้วครับเพราะว่าเวรสุดท้ายก็คือ4 ทุ่มพนักงานคนอื่นก็กลับกันหมดแล้ว ผู้ประกาศข่าวคนนี้เนี่ยก็กำลังกลับครับก็เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อสีขาวนั่งก้มหน้าแล้วก็นั่งชันเข่าอยู่ เขาก็เลยพยายามมองครับมองว่าผู้หญิงคนที่เห็นเนี่ยคือใคร แล้วช่วงที่เขากำลังเดินผ่านเนี่ยผู้หญิงคนนั้นที่กำลังนั่งก้มหน้าอยู่ ก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้น ตัวเขาก็พยายามจ้องมองนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงที่เขาเดินผ่านมาเนี่ยเป็นน้องจากทีมไหน หรือว่าเป็นผู้ประกาศข่าวท่านใดเพราะว่าหน้าตาเนี่ยไม่คุ้นเลย เช้ามาก็เลยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเปิดกล้องวงจรปิดในเวลานั้นดูครับ ปรากฏว่า มันไม่มีใครครับมันเป็นแค่บันไดว่างเปล่าที่มีแต่ผู้ประกาศข่าวคนนั้นเนี่ยเดินลงมานั่นเองครับ ทีนี้คุณโคมก็เก็บเรื่องราวทั้งหมด ไปหาต้นตอครับคุณโคมก็เลยไปถามรปภ.เป็นคนแรกเลยเพราะพี่รปภ.คนนี้เนี่ยเป็นคนเก่า อยู่มาตั้งแต่สมัยสร้างตึกแรกๆพี่รปภ.ก็บอกว่าที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่รกร้างมาก่อนตัวเขาไม่รู้ว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นอะไรมาก่อนก่อนที่จะสร้างตึก แต่ก็มีพ่อค้าแม่ค้าบางคนครับบอกว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ของคนอิสลามมาก่อนแต่อันนี้เนี่ยคุณโคมไม่ได้ confirm นะครับ ซึ่งออฟฟิศแห่งนี้มาตั้งอาจจะไม่ได้ทำพิธีการอะไรหรือเปล่า ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ จากนั้นพี่รปภ.ก็ยังเล่าเพิ่มเติมอีกว่า ตอนเช้าๆเนี่ยที่พนักงานกำลังมาเข้างานกันแกเนี่ยมักจะเห็นผู้หญิงชุดขาวครับเดินอยู่บริเวณลานจอดรถที่2และในช่วงกลางวันก็จะเห็นผู้หญิงชุดขาวคนเดิมนี่แหละเดินอยู่บนกำแพงรั้วครับที่ติดอยู่ระหว่างป่ากับออฟฟิศ เดินไปเดินมาอยู่อย่างนั้น บางวันก็ไปขึ้นอยู่บนดาดฟ้า หลายๆเหตุการณ์ครับซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันก็ตรงกับน้องของคุณโคมคนหนึ่งที่อาศัยอยู่อพาร์ตเมนต์แถวๆนั้นเขาบอกว่าบางวันที่เขามองลงมาเนี่ยเขาเห็นผู้หญิงชุดขาวครับเดินไปเดินมาอยู่บนดาดฟ้าเป็นช่วงเวลาประมาณ1 ทุ่มถึง2 ทุ่ม แล้วทุกวันนี้ทุกๆคนก็พยายามค้นหากันครับว่า ผู้หญิงชุดขาวที่เห็นเนี่ยเธอคือใคร และสถานีแห่งนี้เนี่ยก็อยู่มานานหลายปีมากๆแล้วครับ ไม่มีใครเคยพบหรือว่าเคยเจออะไรเลย จนมาเป็นช่วงที่คุณโคมเนี่ยเข้ามาทำงานที่นี่ครับ คุณโคมกับทุกๆคนเนี่ยก็ถึงกับงงเหมือนกันครับว่าผู้หญิงชุดขาวที่พบเจอกันเนี่ยเธอเป็นใครมาจากไหน หรือว่ามาทำไม แล้วทุกวันนี้ ทุกๆคนก็ยังหาคำตอบนะครับ แต่ก็ไม่มีใครเนี่ยได้คำตอบเลยครับว่าผู้หญิงชุดขาวหรือว่าผู้ชายชุดขาวที่เห็นเนี่ย เขาเป็นใครกัน และนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณโคมได้รับฟังมาจากคนในออฟฟิศครับ ขอบคุณที่รับฟังมาจนจบนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม หรือแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ